สวัสดีค่ะ วิดีโอสอนร้อยลูกปัดเดี๋ยวนี้ก็จะมาสอนทำเป็นตัวสนูปปี้เป็นคำขอจากทางบ้านมานะคะ เป็นลูกปัดไข่มุกนะคะสองสีขาวดำสนูปปี้ก็จะมีสองแบบ แต่วิดีโอนี้จะมาสอนเป็นตัวนี้นะสามเม็ดสีดำใหญ่ๆก็คือขนาดหกมิลค่ะ อุปกรณ์เราสามารถหาซื้อได้ Lazada Shopee มีขายนะ ใช้ลูกปัดขาวดำสี่มิลกับสีแดงหนึ่งเม็ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหกมิลนะคะสามเม็ด เอ็นก็ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดสามห้า จะกำลังพอดีนะคะ เริ่มต้นนะเราก็จะร้อยลงมาหกเม็ดค่ะ เราจะร้อยลงมาแล้วก็จับมัด ให้เป็นวงกลมหกนะคะ มัดให้มันอยู่ตรงกลางนะ แบบนี้ แล้วก็หยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นค่ะร้อยลงไป ฝั่งซ้ายสอดเอ็นไปหนึ่งเม็ดนะคะ ดึงปมที่มัด ให้มันแอบเข้าไปข้างในนะ งานจะได้ดูสวยๆ จากนั้นหยิบหนึ่งเม็ดสีดำมาค่ะ อันนี้เป็นขนาดหกมิล ร้อยลงไปกับเอ็นทั้งสองเส้นเลย กดลงไปตรงกลาง แล้วก็หยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นร้อยขึ้นไป เม็ดที่จุดกระพริบสีแดงนะคะ เอ็นอีกเส้นก็ร้อยลงมานะ ก็คือร้อยเม็ดฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเราจะเริ่มต้นทำส่วนของตรงนี้ค่ะ เป็นส่วนของด้านหน้านะคะ สเต็ปต่อไปให้เราใส่ทางซ้ายสี่เม็ดค่ะ ส่วนลงมามันก็จะเป็นวงกลมห้า ขวาค่ะร้อยสอดเอ็นข้ามไปหนึ่งเม็ดนะคะ ซ้ายใส่สามส่วนลงมาขวาร้อยหนึ่งเม็ด สรุปง่ายๆก็คือแถวนี้เราจะทำวงกลมห้าค่ะ ซ้ายใส่สามส่วนลงมาให้เป็นห้าขวาร้อยหนึ่ง ใส่สามลงมาขวาร้อยหนึ่งค่ะ ทำเป็นวงกลมห้าไปรอบๆเลยนะคะ ตรงนี้ขวาจะร้อยสองเม็ดนะคะ อยู่ใน เอ็น สาม เราก็ใส่แค่สองนะ เพราะเราต้องการวงกลมห้า ขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะ จบไปหนึ่งแถวแล้ว เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เอ็น ก็จะอยู่ในสองเม็ด ให้ใส่ทางซ้ายลงมาสาม เมื่อสวนลงมาจะเป็นวงกลมห้าเม็ดค่ะ ทางขวาค่ะร้อยสองเม็ดค่ะ แล้วก็ซ้ายใส่สามค่ะ สวนลงมา เท่ากับว่าเมื่อกี้เป็นวงกลมห้า แต่ตรงนี้เป็นวงกลมหกนะ ขวาร้อยสอง ตอนนี้เราขึ้นแถวใหม่มาแล้วนะคะ ซ้ายใส่สาม สวนลงมา ขวาร้อยสอง สรุปก็คือเราขึ้นวงกลมแรกเป็นห้า ที่เหลือเป็นหกหมดทั้งแถวเลยค่ะ ก็คือมีแค่หนึ่งวงกลมที่เป็นวงกลมห้านะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อใส่สามลงมาขวาเราก็จะร้อยสอง แล้วก็ใส่สามเหมือนเดิม ตรงนี้ขวาร้อยสามนะคะ จุดกระพริบสีแดงก็คือหมายถึงให้เราร้อยไปตามเครื่องหมายที่ทำไว้นะคะ อยู่ใน เอ็น สี่ เราอยากได้หกเราก็ใส่แค่สอง ส่วนลงมาก็จะเป็นหกค่ะ ต่อไปค่ะซ้ายใส่ขาวสี่ดำหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าขวาเรายังไม่ได้ร้อยนะตรงนี้ เราขึ้นแถวใหม่นะคะ ตรงนี้เราถึงจะร้อยขวาหนึ่งเม็ดค่ะ จากนั้นก็ใส่ซ้ายขาวหนึ่งดำหนึ่งค่ะ สีดำใหญ่กว่าเพราะว่ามันเป็นขนาดหกมิลนะคะ ส่วนสีขาวเป็นสี่มิล ขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะ ซ้ายค่ะ ใส่สี่นะ ส่วนลงมา ขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สามลงมาเหมือนเดิม ขวาร้อยสองค่ะ ก็คือเราจะทำวงกลมหกนะคะ ตรงนี้ใส่สามเหมือนเดิม แต่ขาวสองแดงหนึ่งนะคะ ขวาร้อยสอง ทั้งตัวจะมีเม็ดสีแดงเม็ดเดียวนะ ใส่สามเม็ดทางซ้ายค่ะ สวนลงมา ขวาร้อยสามค่ะตรงนี้ จุดกระพริบสีแดงสามเม็ดนะคะ ใส่ทางซ้ายลงมาแค่สองเม็ดนะคะ ตรงนี้ ก็จะเป็นวงกลมหกค่ะ ขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะ ดูว่าของเราตรงกับวิดีโอไหมนะคะ ทุกวงกลมจะต้องทำให้เหมือนวิดีโอทุกสเต็ปเลยนะ ถ้าเราเพี้ยนแค่จุดเดียวก็ไปต่อไม่ได้แล้วนะคะ เอ็น จะอยู่ในสองเม็ดให้เราใส่ซ้ายลงมาสาม ส่วนลงมาจะเป็นวงกลมห้า เราขึ้นแถวใหม่อยู่นะคะ ขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะตรงนี้ ซ้ายใส่สามลงมาให้เป็นวงกลมห้า ขวาร้อยสาม แล้วก็ใส่สองลงมาให้เป็นหก ขวาร้อยหนึ่งค่ะ เทคนิคการร้อยลูกปัดก็คือเราแค่ใส่จำนวนเม็ดให้ตรงกับวิดีโอนะคะ ตรงนี้ซ้ายใส่สาม ขวาร้อยสองค่ะ ซ้ายใส่สองเม็ดให้เป็นห้า ขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สาม ลงมาจะเป็นวงกลมหกนะ ขวาร้อยสองเม็ดค่ะ ซ้ายใส่สอง ลงมาเป็นห้าค่ะ ขวาร้อยสามเม็ด ก็คือห้าบ้างหกบ้าง เราก็ใส่ไปตามวิดีโอนะ ตรงนี้ใส่สองค่ะ เราจะจบที่วงกลมหกนั่นเองนะคะ ตรงนี้ขวาร้อยสองเม็ดค่ะ จะอยู่ใน เอ็น สาม นะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่ใส่สามลงมาให้เป็นวงกลมหก ทางขวาร้อยสามเม็ด แล้วก็ใส่ซ้ายลงมาแค่หนึ่งให้เป็นห้า ทางขวาค่ะร้อยสามเม็ดค่ะ ซ้ายร้อยหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมาก็จะเป็นหก ขวา ร้อยวนไปนะคะ ก็คือเราจะร้อยห้าเม็ดตรงนี้ให้มันเชื่อมติดกันนะคะ เอ็นก็จะมาเจอกันพอดีเราก็จับมัดให้แน่นๆเลยนะ จะได้ส่วนหัวออกมาประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะร้อยย้ายเอ็นไปหาตำแหน่งที่เราจะขึ้นส่วนของหูนะคะ ก็คือเม็ดนี้นะที่เราจะเริ่มต้นทำนะคะ แล้วก็ร้อยย้ายเอ็นมาให้เอ็นอยู่เม็ดนี้แบบนี้นะคะ อยู่ให้ถูกเม็ดนะคะ ขวาข้างละเม็ดแล้วก็หยิบหนึ่งเม็ดส่วนลงมา ก็คือเราจะทำสี่สี่ขึ้นไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้ให้ใส่สี่เม็ดลงมาแล้วก็มัดเลยนะคะ เสร็จแล้วหูหนึ่งข้างทำง่ายๆเลยนะ ให้เราหยิบเอ็นหนึ่งเส้นร้อยไปที่เม็ดสีดำก่อนหนึ่งเม็ดก็คือเราจะแอบปมที่มัด งานจะได้ดูสวยๆ แบบนี้นะคะ แล้วเอ็นสองเส้นนี้เราก็ร้อยย้ายเอ็นไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เราจะทำหูอีกข้างก็คือฝั่งซ้าย เราจะร้อยเก็บเอ็นแล้วตัดเอ็นเส้นใหม่ก็ได้หรือย้ายเอ็นก็ได้ให้มันอยู่เม็ดนี้แบบนี้ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะหูอีกข้าง ใส่ข้างละเม็ดหยิบหนึ่งเม็ดสวน ทำสี่สี่ขึ้นไป แล้วก็ใส่ซ้ายสี่เม็ดแล้วก็มัดเลยนะคะ ก็คือมันจะจบที่วงกลมห้าค่ะ ต่อไปเราก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะสองเส้นนี้ ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราจะไปขึ้นส่วนของลำตัวค่ะ ก็หาตำแหน่งที่จะขึ้นก็คือวงกลมห้าตรงนี้เราจะเริ่มจากตรงเม็ดข้างสีแดงนะคะก็คือเม็ดที่กระพริบนะ แบบนี้นะคะร้อยเอ็นขึ้นมา ใส่ซ้ายลงมาสี่ค่ะส่วนลงมาก็จะเป็นวงกลมห้า ขวาร้อยหนึ่งค่ะร้อยให้ถูกเม็ดนะคะ ขวาเราจะร้อยวนไปในวงกลมห้านะคะ ซ้ายค่ะใส่สาม ส่วนลงมาให้เป็นห้า แล้วขวาก็ร้อยหนึ่งเหมือนเดิม ก็คือเราจะทำวงกลมห้าไปรอบๆในวงกลมห้า ใส่สามส่วนลงมา ขวาร้อยหนึ่ง แถวแรกทำเป็นวงกลมห้าหมดเลยนะคะ ตรงนี้ขวาร้อยสองเม็ดนะคะ มันอยู่ใน เอ็น สาม เราจะทำวงกลมห้า เราก็ต้องใส่แค่สอง ต่อไปขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ซ้ายใส่สี่สวนลงมาขึ้นแถวใหม่เป็นวงกลมหกเม็ดค่ะ ขวาร้อยสองเม็ด ซ้ายใส่สามสวนลงมา สรุปก็คือแถวสองเราจะทำวงกลมหกนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม ซ้ายใส่สาม ขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สาม ขวาตรงนี้ร้อยสามค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นวงกลมหกทุกวงเลยนะคะ เราจะใส่ตรงนี้แค่สองเม็ดนะคะ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งแถวค่ะ ขวาร้อยหนึ่งเม็ด เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ใส่สามลงมาให้มันเป็นห้า ขวาร้อยสอง ใส่สองลงมาให้เป็นห้าค่ะ ขวาร้อยสอง ใส่สองลงมาให้เป็นห้า ขวาร้อยสอง สรุปว่าแถวนี้เราจะทำวงกลมห้าเม็ดนะคะ ทุกวงกลมเลยนะ ขวาตรงนี้ร้อยสามเม็ดนะคะ เพราะวงกลมจะมาบรรจบกันเราจะ ร้อยสามแล้วเราก็จะใส่แค่หนึ่ง ก็จะได้วงกลมห้า ตรงนี้ทางขวากับซ้ายแล้วก็ร้อยบนไป คือร้อยเชื่อมให้มันติดกันเป็นวงกลมห้าสวยๆนะคะ แล้วเราก็จับมัดให้แน่นเลยค่ะ ส่วนของลำตัวเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ ต่อไปเราจะร้อยย้ายเอ็นมาทำส่วนหาง ซ้ายร้อยไปสอง ขวาร้อยหนึ่ง ให้เอ็นอยู่ในสามนะคะ เราก็ใส่ทางซ้ายหนึ่งเม็ดลงมาแล้วก็มัดเลย จากนั้นหยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นร้อยไป แล้วก็ซ้ายใส่สามลงมา ก็คือเส้นเดิมนะคะ จากนั้นก็ใช้เส้นเดิมร้อยย้อนลงไป ย้อนไปที่เม็ดที่สอง เราจะไม่ร้อยเม็ดแรกนะ ร้อยเม็ดที่สองลงมา แล้วก็ใส่ลงไปหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดด้านล่างที่จุดกระพริบสีแดงนะคะ ร้อยให้เอ็นมาเจอกันแล้วก็จับมัดเลยนะคะ ก็จะได้ส่วนหางออกมาแบบนี้ เอ็นสองเส้นนี้เราก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นส่วนของแขนทั้งสองข้าง ที่วงกลมนี้นะคะ เราก็ตัดเอ็นเส้นใหม่มาเลยนะ แล้วก็ร้อยลงไปสามเม็ด ร้อยธรรมดาเลยค่ะ ร้อยลงไปแล้วก็หยิบอีกสามเม็ดมาร้อยไปกับเอ็นทั้งสองเส้น มันก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ทำแขนง่ายๆเลยนะ แยกเอ็นหนึ่งเส้นมาร้อยไปทางซ้ายหนึ่งเม็ด เอ็นอีกเส้นร้อยไปทางขวาหนึ่งเม็ด แบบนี้ แล้วก็ร้อยย้ายเอ็นมาที่ฝั่งซ้ายตรงนี้ เราจะทำส่วนของแขนฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยไปหาตำแหน่งที่จะขึ้นส่วนแขน แล้วก็ใส่ลงมาหกเม็ดค่ะ จากนั้น ร้อยย้อนลงไปสามเม็ดล่าง สามเม็ดบนไม่ร้อยนะคะ เว้นไว้นะ แล้วก็ดึงให้ตึงๆเลย ก็จะได้แขนอีกข้างมานะคะ ต่อไปเราก็ร้อยย้ายเอ็นไปด้านล่าง เราจะขึ้นส่วนของขาค่ะ ก็คือวงกลมห้าตรงนี้นะคะ ร้อยย้ายเอ็นทั้งสองเส้นให้อยู่ในตำแหน่งเม็ดตามวิดีโอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของขาก่อน ก็คือแบบนี้ค่ะ เหมือนเป็นรองเท้านะคะ เราจะทำแบบนี้ออกมาสองชิ้น เราจะร้อยแบบนี้แล้วค่อยเอาไปร้อยประกอบง่ายกว่านะคะ เราก็ตัดเอ็นเส้นใหม่มา แล้วก็ร้อยลงไป เริ่มต้นร้อยสีดำลงไปสี่เม็ดค่ะ เราจะทำใส่ลงมาสี่เม็ด สวนกันให้มันเป็นสี่แบบนี้นะคะ ซ้ายใส่สาม สวนลงมาให้เป็นสี่ แล้วก็ซ้ายใส่สามอีกนะคะ สวนลงมา ขวาค่ะ ร้อยไปหนึ่งเม็ดนะคะ ซ้ายใส่สอง สวนลงมาค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สองแถว ต่อไปซ้ายใส่สามค่ะ สวนลงมา เมื่อกี้เราใช้สีดำหมด ตรงนี้เป็นสีขาวนะคะ ขวาก็ร้อยไปหนึ่งเม็ดค่ะ ซ้ายใส่สองค่ะ สวนลงมา ขวาร้อยหนึ่ง ก็คือเราจะใส่สองเม็ดหมดเลยนะคะ ขวาก็จะร้อยหนึ่งทุกครั้งที่เราใส่สองเม็ดลงมา ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบวงกลมไปเลยนะคะ ใส่สองไปเรื่อยๆนะคะ ขวาตรงนี้จะร้อยสามเม็ดนะคะ ดำหนึ่งขาวหนึ่ง แล้วเราก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดลงมาค่ะ มันก็จะเป็นสีขาวไปรอบๆนะคะ ขวาร้อยหนึ่งเม็ดค่ะตรงนี้ แล้วก็ใส่ซ้ายสองลงมา ขวาร้อยสองเม็ดค่ะตรงนี้ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดลงมานะคะ ขวาร้อยสอง ใส่แค่หนึ่งค่ะ สวนลงมา ขวาร้อยสอง ซ้ายร้อยสอง ร้อยย้ายเอ็นขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ มันจะได้เป็นแพรแบบนี้ขึ้นมานะคะ สองแถวเป็นสี่เหลี่ยมไม่ง่ายเลยนะคะ ต่อไป ร้อยย้ายเอ็นค่ะ ขวาร้อยไปสอง ซ้ายร้อยสองค่ะ ย้ายมาที่สีดำนะคะ ใช้เส้นทาง ขวาร้อยไปที่สีดำหนึ่งเม็ด ให้เอ็นอยู่ใน สีดำสองเม็ด แล้วก็ใส่ทางซ้ายลงมาค่ะสามเม็ดสีดำ เมื่อสวนลงมาตรงนี้จะเป็นวงกลมห้าเม็ดสีดำนะคะ ขวาร้อยไปที่สีขาวหนึ่งเม็ดค่ะ ซ้ายใส่สองสวนลงมา ขวาร้อยหนึ่ง ซ้ายก็ใส่สองอีกค่ะ สวนลงมาขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สามสวนลงมา ขวาร้อยสองค่ะ ขาวหนึ่งดำหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดสวนลงมา ขวาร้อยสองเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดสวนลงมา แล้วก็ร้อยไปข้างละเม็ดนะคะ ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่ง จากนั้นก็จบที่หนึ่งเม็ดค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะร้อยไปรอบๆ ร้อยให้เอ็นมาเจอกัน แล้วเราก็จับมัดเลยนะคะ มัดให้แน่นๆ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำแบบนี้สองอันนะ เราจะเอาไปร้อยเชื่อมกับ ส่วนของลำตัวที่เราร้อยไว้เมื่อกี้นะคะ ก็คือส่วนของขานะคะ ร้อยย้ายเอ็นมาอยู่เม็ดนี้ ก่อนจะร้อยเชื่อมลงไปให้เราใส่ลงมาก่อนหนึ่งเม็ดค่ะ ใส่หนึ่งเม็ดลงมาแล้วก็หยิบ อันที่เราร้อยเมื่อกี้มาร้อยเชื่อม ใช้เส้นที่เราใส่เม็ดนะคะ ร้อยไป ร้อยให้ถูกเม็ดนะ ไม่ใช่ร้อยเม็ดไหนก็ได้นะ ร้อยให้ตรงกับวิดีโอค่ะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมาอีกแล้วก็มัดเลย เทคนิคคือเราแค่วางส่วนของขาให้มันตรงตำแหน่งนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็หยิบ เอ็น หนึ่งเส้นร้อยไปทางซ้ายสองเม็ด เอ็น อีกเส้นร้อยไปทางขวาหนึ่งเม็ด แล้วเราก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดลงมา เราจะเชื่อมด้วยการทำเป็นสี่สี่ไปเรื่อยๆนะคะ ขวาร้อยหนึ่งซ้ายร้อยหนึ่งค่ะ หยิบหนึ่งเม็ดสอนลงไปนะคะ แล้วขวาร้อยหนึ่งซ้ายร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดลงมานะ ทีนี้เราก็ร้อยวนไปเสร็จหมดแล้วนะคะ เราไม่ใส่เม็ดแล้วนะ ร้อยให้เอ็นมาเจอกัน แล้วก็จับมัดให้แน่นๆเลยค่ะ เราจะใช้วิธีแบบนี้นะคะ ก็คือมาร้อยประกอบกันก็จะง่ายกว่านะคะ ได้มาแล้วขาหนึ่งข้าง แล้วก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อย หรือร้อยย้ายเอ็นก็ได้ เราจะทำขาอีกข้างนะคะ ให้เอ็นอยู่เม็ดนี้นะ เราจะเริ่มต้นตรงนี้นะคะ เส้นด้านบนใส่ลงมาหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ใช้เส้นที่ใส่เม็ดร้อยเชื่อมไปกับชิ้นที่เราร้อยเอาไว้นะคะ แบบนี้นะ หันมุมให้ถูกต้องนะคะ ไม่งั้นลายจะเพี้ยนนะคะ แล้วก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมามัด มัดให้แน่นๆก่อนค่ะ ก็จะได้มาประมาณนี้แล้วนะคะ หันขาให้หาลำตัวให้ตำแหน่งมันตรงกันนะคะ แล้วก็ดึงเอ็นมาหนึ่งเส้นร้อยไปทางซ้ายก่อนสองเม็ดค่ะ แล้วก็ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ใส่แค่หนึ่งเม็ดค่ะสวนลงมา จากนั้นขวาร้อยหนึ่งซ้ายร้อยหนึ่งนะคะ วิธีการเชื่อมขาทั้งสองข้างก็คือทำเหมือนกันนะคะ เราก็จะใช้หนึ่งเม็ดเชื่อมเชื่อมไปทีละจุดนะ ก็สวนหนึ่งเม็ดลงมา ขวาก็ร้อยหนึ่งซ้ายก็ร้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดค่ะ สวนลงมาเลยนะคะ เสร็จหมดแล้วเราไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ ซ้ายร้อยหนึ่งขวาร้อยสอง ร้อยให้เอ็นมาเจอกันแล้วเราก็จับมัดเลยนะคะ สำเร็จหมดแล้วนะคะไม่ใส่เม็ดแล้วนะตรงนี้ แล้วเราก็ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อยแค่นั้นเองค่ะ ได้แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นตัวสนุปปี้น่ารัก ใช้แค่สองสีค่ะสองสีสองไซส์นะ ถ้าเราอยากจะร้อยตัวใหญ่ๆมาตั้งโต๊ะนะคะเราก็ลองใช้เม็ดขนาดหกมิลก็ได้นะ ตัวมันก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะก็ลองทำดูนะคะทำไม่ยากค่ะถ้าเผื่อใคร ลองทำแล้วมีปัญหาอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทักเข้าไปที่แชท ตามเพจเลยนะคะเดี๋ยวจะมีชื่อเพจติดไว้ให้นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ